ร้านอาหารเจ๊าตี้อร่อยแล้วก็น่าฮักต้องมาตี้นี่เลย โกเผือกโกดำ ร้านอาหารเจ๊าในต๋ำนานย่านเจ็ดยอด ตี้ใผมาลองก็ต้องติดใจ๋แทบกู้ราย บรรยากาศร้านเป๋นแนววินเทจน้อยๆ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ถึงจะเป๋นร้านบ่ใหญ่นัก แต่ตกแต่งได้น่าฮักกู้มุมเลยเจ้า แถมมีมุมถ่ายรูปหื้อเช็คอินเพียบ เมนูตี้นี่เขาเด็ดกู้อย่าง เริ่มจากขนมปังตี้เสิร์ฟกู้สังขยาสีพาสเทลสี่สี สีเขียวคือใบเตยหอมๆ สีเหลืองก็คือลาวาไข่เค็ม สีชมพูก็คือหวานเย็น ส่วนสีม่วงก็คือรสเผือกกลมกล่อมก๋ำลังดี ต่อด้วยเมนูยอดฮิตอย่างก๋วยจั๊บญวน เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปหอมกลมกล่อม หรือจะสั่งไข่กระทะเครื่องแน่นๆ เสิร์ฟฮ้อนๆ ก็อร่อยบ่แพ้กั๋น สายหวานห้ามพลาดขนมปังชาโคราดน้ำตาลแดงหอมๆ เคี้ยวเพลินสุดๆ เลยเจ้า เครื่องดื่มก็มีหื้อเลือกตึงชา กาแฟ โกโก้ ครบจบในมื้อเดียว ใผอยากเริ่มต้นเจ๊าวันใหม่แบบอารมณ์ดี อิ่มอร่อยแถมได้รูปงามๆ ปิ๊กไป แนะนำตี้นี่เลยเจ้า โกเผือกโกดำ ร้านนี้อยู่หลังโรงแรมฮอลิเดย์การ์เด้นแถวเจ็ดยอด เปิดกู้วันยกเว้นวันอังคารนะเจ้า ตั้งแต่ 7 โมงเกิ่งยันบ่าย 2
จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า